มงคลที่ 25 ความกตัญญู กตัญญูแปลว่าความสำนึกคุณ ในชีวิตของเรานั้นเราแต่ละคนล้วนพึ่งพาอาศัยคนอื่นสิ่งอื่นอยู่เสมอดังนั้นเราจึงได้รับจากคนอื่นหรือจากสิ่งอื่นมามากมายนับไม่ถ้วนในทางปฏิบัติกตัญญูต้องตีคู่มากับกตเวทีคือการตอบแทนคุณท่านเสมอไปพระพุทธองค์ตรัสถึงคุณธรรมข้อนี้ว่าการรู้คุณอยู่ในใจแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรตอบแทนไม่เคยช่วยอะไร การรู้คุณและตอบแทนคุณจึงจะนับว่าเป็นกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้ควรแก่การยกย่องคมธรรมประจำวันนี้ก็คือนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของการเป็นคนดี